สาม
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ผม มีโอกาสได้มา เยี่ยมเยียนนะครับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพนะฮะ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคตับนะฮะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพนะฮะ ครับผมสรวิชญ์ครับจากบริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะฮะ วันนี้ก็มารู้จักกันนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้หลังจากที่ดื่มคลอโรฟิลล์กันไปขวดหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
ดีเยอะไหม
ก็ดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
เป็นอะไรบ้างลองเล่าให้
เป็น มีตับมีเกล็ดเลือดีต่ำ
ม เกล็ดเลือดต่ำตับ
ค่ะแล้วก็เป็นนิ่วที่ไต
นิ่วที่ไตหลายโรคเนาะหลายโรคเลย
นิ่วที่ถุงน้ำดี
โดยถุงน้ำดีด้วย
ค่ะ
อันนี้จากโรงพยาบาลอะไรฮะเนี่ย
โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าที่สมุทรสงครามค่ะ
ที่สมุทรสงครามที่บอกว่าเป็นตรงนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้แล้วหลังจากนั้นมาเป็นไงมารู้จักคลอโรฟิลล์เนี่ยทำไงฮะ
คือแม่
แม่ฟังรายการวิทยุ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็บอกว่าตอนนั้นที่มาถ่ายที่ลุงมาดูนี่นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เดินก็ไม่ได้เดินไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วขอโทษนะนั่งเหยียดขาด้วย
ค่ะ
ลองขอดูแผลนิดนึงที่ตอนนั้นเป็นแผลเยอะขออนุญาตดูแผลด้วยนะนี่ดูที่เนี่ยตอนนั้นเป็นแผลอยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ ค่ะเป็นแผลลึกประมาณ นิ้วชี้ยัดลงไปได้ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
หน้าตาเปลี่ยนหมดเลยเนาะ
หมอ
วันนั้นโอ้โหแล้วพูดก็ไม่มีแรงจะพูดเลยขาก็ต้องเหยียดขาตรงๆด้วย
ค่ะ
นั่งคุยกับลุงก็เดินไม่ได้เนาะ
เดินไม่ได้ค่ะต้องใช้ไม้เท้า
ใช้ไม้เท้า
ค่ะ
แต่ตอนนี้ เดินได้
เดินได้ค่ะ
เมื่อกี้ลุงเดินมาเดินสะดวกเลย
ค่ะ
ไปตลาดลงตลาดนัดไปได้
<laughs> เหรอเป็นไงล่ำลือกันไหม
ซื้อของ
ค่ะก็ แค่ดื่มประมาณอาทิตย์แรกก็มีคนทักแล้ว
เหรอ ดีใจไหมคุณแม่ลูกสาวรู้สึกว่าดีขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นคุณแม่นะครับก็นะฮะนี่คือท่าน พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ช่วยจับตัวนี้หน่อยหนึ่งเนาะจับนี่หนึ่งจับนี่อีกมือหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นี่ครับดื่มตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ดื่มคลอโรฟิลล์ครับ คลอโรฟิลล์ดียังไงนี่เรียกว่าผู้ที่มีปัญหาสุขภาพขออนุญาตทราบชื่อนะฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อจารุณีผุลสิริค่ะ
จารุณีผ
ผุลสิริค่ะ
ลศิริ
ค่ะ
นะครับอยู่บ้าน
บ้านเลขที่
จ้า
51หมู่2ค่ะตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นตรงนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นโรคอะไรตั
ค่ะ
บนี่เป็นโรคตับเฉยๆหรือว่าเป็นเกี่ยวเรื่อง
ตับแข็งค่ะ
ตับแข็ง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ดื่มเหล้าหรือไงฮะ
ดื่มเหล้าอะดื่มมากเลย
ดื่มมากจนกระทั่งตับพังเลยเนาะ
ค่ะ
ก็หลังจากที่เรียกว่ามีปัญหาตับแล้วมันก็พาดพิงไปถึงจุดอื่นด้วยใช่ไหมฮะรวมความแล้วมีกี่โรคหนึ่งโรคตับแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ตับแข็งและอะไรฮะ
เกล็ดเลือดต่ำ
เกล็ดเลือดต่ำนะฮะเกล็ดเลือดต่ำและอะไรฮะ
แล้วก็นิ่วที่ไต
นิ่วที่ไต
นิ่วที่ถุงน้ำดีค่ะ
นิ่วที่ถุงน้ำดีโหเกือบครบวันละโรคนะฮะ
คิดว่าไม่รอดอะที่รับมาใหม่ๆไม่รอด
อ๋อคุณแม่นี่คิดว่าไม่รอดเลย อ่าฮะแต่
คุณหมอที่โรงพยาบาลก็บอกว่า
โอ้ <coughs>
70-30
70 30 70เนี่ยไปทางเขา
คือ <laughs>
<laughs> แล้วคุณเองเป็นไงฮะ
ก็ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอดเหมือนกัน
แต่ที่ลุงมาเห็นนี่มันดูท่าทางมันก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะ
<laughs>
มันไม่อย่างนี้นี่เดินก็ไม่ได้แผลก็ลึกโบใช่ไหม
มาก
อันนี้เรียกว่าหายสนิทเลยเนาะ
หายอะ
ทั้งหมดนี่ ที่หนูเล่ามานี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ท่าน ผู้ชมรายการของเราอยู่ขณะนี้นะฮะ ท่านอาจจะมีปัญหาสุขภาพลักษณะคล้ายกับ ขอทราบชื่ออีกทีฮะชื่ออะไรฮะ
จารุณีผุลศิริค่ะ
คุณจารุณีนะฮะคุณจารุณีเนาะอยู่บ้านคลองอยู่บ้าน
บ้านหนองสวง
บ้านหนองสวง อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์นะฮะที่มีปัญหาสุขภาพตรงนี้ถ้าเกิดท่านใด ที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยคุณจารุณีช่วยบอกสักนิดนะฮะช่วยบอกไปกับท่านที่ชมรายการของเราสักนิดนึงฮะว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพแล้วตัวนี้มันดีไงฮะคลอโรฟิลมันดีไงครับ
ถ้าพูดไปแล้วก็อาจจะไม่เชื่อค่ะต้องลองซื้อมาทานแล้วจะรู้ว่าดีจริงค่ะ
นี่นะ <laughs> คุณแม่ดีใจไหมลูกสาวกลับมาเดินได้แล้วหน้าตาสดใสขนาดนี้อีวันที่ลุงมานี่ดูท่าทางในบ้านนี่ไม่ค่อยจะมีชีวิตชีวาเลยเนาะคล้ายๆมันก็ดูสิ้นหวังเหงาไปหมดเลยฮะ นะฮะ พอดีวันนั้นถ่ายรูปไว้เหมือนกันแต่ว่าหาไม่เจอ
ค่ะ
ถ่ายรูปที่มันวันนั้นนะบางทีหาไม่เจอนะฮะ นะครับวันนั้นแล้วคลอโรฟิลดีครับคลอโรฟิลเป็นของประเทศสหรัฐอเมริกา ขายมากกว่า 80 ประเทศทั่วโลกเพราะนั้นถ้าอยากจะรู้จักคลอโรฟิลแล้วนะฮะ นะครับโทรศัพท์เข้ามานะฮะตามเบอร์โทรศัพท์นะฮะนะครับวันนี้ก็คงจะต้องขอบคุณคุณจารุณีนะและคุณแม่ด้วยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ